สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวตื่นแต่เช้าตี 5 ตี 4 กว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นอนก็บ่หลับ ตื่นมาได้ก็เซาใส่แต่โทรศัพท์พี่น้อง เซาใส่เพราะหยัง ใจจดใจจ่อ ตะพัดแผ่นดินไหวมานี่พี่น้อง นอนก็บ่หลับ นอน 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ก็หยังดิ เกาะติดข่าว ตามข่าว ตามผู้ตึกหักตึกพังพี่น้องเอ้ย ตึก สตง. เอา แม่ครัวก็ขออธิษฐาน ให้กำลังใจ ให้ทุกคนปลอดภัย ให้กำลังใจ ตื่นตี 4 จับโทรศัพท์เบิ่งตี 4 พี่น้อง ลุ้นกันว่า เสียงนั่นยังมีชีวิตอยู่บ่เนาะค่ะพี่น้อง เอา จั่งใดก็ขอภาวนาเด้อพี่น้องเอ้ย ภาวนาซอยกันทั้งประเทศ การทำนายบางคนก็สิ บางคนก็เบิ่งข่าว บางคนก็บ่เบิ่งข่าวเด้อพี่น้องเด้อ การทำนายทายทักว่า อันนี้ความคาดหมายซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ กะอย่าว่าแม่ครัวคืออย่าเว้าให้ตกใจหลายเถาะ หังคิดหลาย อันนี้คือการเตรียมพร้อมเนาะค่ะ ภัยพิบัติเฮาบ่รู้ว่าสิมานาทีใด ภัยพิบัตินี่เฮาบ่รู้ว่ามานาทีใดเด้อพี่น้องเด้อ คาดการณ์สถานการณ์เตรียมพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ภายในเดือนเมษานี่ก็สิมีการคาดว่า เพราะว่าแม่ครัวติดตามข่าวตลอดเนาะค่ะ จนบ่ได้เฮ็ดคลิปไปยามมื้อคืนละไป จนบ่ได้เฮ็ดคลิปไว้ ติดตามข่าวกัน เสียงนั้นยังบ่ทันได้เห็นอยู่ เสียงนั้นมีจริงบ่ แต่ว่าก็เป็นภาวนาขอให้เป็นความจริงเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีชีวิตรอด คิดถึงคนข้างหลัง ผู้ที่รอคอย แม่ครัวก็คิดเห็นนำแม่ครัวคือกัน ณ ตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าเรื่องเฮาบัดเนี่ย วันนี้ วันพุธที่ 4 วันพุธที่ 4 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 แม่ครัวปล่อยเซียนคนใต้หน่วยล่างออกไปแล้ว บางคนอาจจะเห็น บางคนก็อาจจะบ่ทันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็อาจจะเห็น บางคนก็อาจจะบ่ทันเห็น มื้อนี้เซียนคนใต้ปล่อยไปแล้ว มื้อนี้แม่ครัวได้รับข่าวดีจากแม่ชัยภูมิ อุ้ย ค่อนข้างแม่นพร้อมพี่น้อง ของเซียนคนใต้กับแม่ชัยภูมิ ถึงแม้จะเข้าโตกลับ อันเซียนคนใต้ว่าจังไดก็เลขสิกลับ เซียนคนใต้ว่าแผ่นดินปิ้นเลขกลับนำเพิ่นว่า <laughs> เซียนคนใต้ว่าแผ่นดินไหว เลขตีลังกากลับแม่ครัวเพิ่นว่า เป็นได้บ่ เพราะว่าแต่ละอาจารย์แต่ละอัน หลายๆ อาจารย์เด้ ที่อยู่ช่องแม่ครัว แม่ครัวกลับกัน ระหว่างของแม่ชัยภูมิคือกัน เป็นโตกลับเบิด บ่เป็นโตกลับตั้งแต่ของอันผู้หวังดี ยังมาที่หน่วยอยู่พี่น้อง ผู้หวังดีน่ะ หลักหน่วยล่างเข้าสูตร 2 แม่ครัวน่ะ แม่ครัวได้มาแล้วสูตร เพิ่นปล่อยมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็รอหลังของแม่ชัยภูมิ เพราะว่ามื้อนี้แม่ครัวนัดกับพี่น้อง FC ไว้ว่าสิตามแม่ชัยภูมิ สำหรับแม่ชัยภูมิออกแล้วสิจับคู่กับเซียนคนใต้ทันที เพราะว่า FC ขอร้องว่าให้จับกัน ถึงแม้เซียนคนใต้สิไปจับกันกับอันสูตรของเพิ่นก็ตาม เพราะว่าสูตรของเพิ่นก็คือสูตรของเพิ่น แต่ว่าแม่ชัยภูมิขอว่าจับมือกับเซียนคนใต้ จับกันว่าหันเป็นตัวกลับ แผ่นดินไหวเลขกลับเพิ่นว่า เอ้า พี่น้อง ว่ากันไปเนาะ เอ้า อย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง ไปเบิ่งแม่ชัยภูมิกับเซียนคนใต้ประกบกันพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ ค่ะพี่น้อง <coughs> กำลังหันบ่แม่นกำลังหยังเด้พี่น้อง กำลังหมากทุเรียน FC ทางจันทบุรีเนาะค่ะ ทางเพชรเมืองจันทน์ FC ทางเพชรเมืองจันทน์ หรือว่าช่างทิพย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นร่วมใจกันอยู่ FC แม่ครัวอยู่ทางพุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทบุรี ทางเมืองขลุงพุ้นละเนาะค่ะ เพิ่นร่วมใจกันเป็นต้นเงิน หรือว่าเป็นหมากทุเรียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทางจันทบุรี เพิ่นร่วมกันส่งผลไม้มาทำบุญนำแม่ครัว เพราะว่ามื้อวันที่ 7 แม่ครัวสิเฮ็ดบุญ 100 วัน บุญ 100 วันหาลูกสาวผู้เสียหว่างปีใหม่หั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เพิ่นก็ติดตามข่าวตลอด เพิ่นก็เลยซอยๆ กัน เพิ่นซอยๆ กันเก็บผลไม้ที่อยู่ในสวนเพิ่น หรือว่าบางคนก็อาจจะซื้อ หรือบางคนอาจจะมีอยู่ในสวนเนาะค่ะ ส่งมาซอยแม่ครัว แล้วก็เพิ่นก็จะร่วมเป็นต้นเงินมาซอยปู่ 40 นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณแล้วก็สาธุเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นเทิงกำลังใจ เป็นเทิงกำลังทรัพย์ เป็นเทิงกำลังผลไม้ อ่ะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่าน ที่คอยติดตามแม่ครัว แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คอยเอาใจใส่กัน แม่ครัวก็บ่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน ก็จะหาตัวเลขแนวทางส่งให้พี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่าน ท่านที่ร่วมบุญ ท่านที่เป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปไสไกลๆ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไปไสมาไสก็ให้มีแต่คนนิยมชมชอบ มีแต่คนฮักคนหอมเด้อ อ่ะ มาบาดนี้ เข้าเรื่องเฮา แม่ชัยภูมิ เป็นหน่วยได้เป็น 10 ได้ แต่ขอเป็นเด่นล่าง เพิ่นว่าของเพิ่นเป็นหลัก 10 ก็ถือว่าบ่หลัก 10 เสมอไป คือแม่ครัวเว้านี่ อันนี้เพิ่นก็มาหน่วย อันนี้เพิ่นก็มาหน่วย อันนี้มา 10 อันนี้มา 10 อันนี้มา 10 50 งวดบ่หลุด ถูกต้องของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าของเพิ่นเป็นได้เทิง 10 เทิงหน่วย มารอบนี้ แม่ชัยภูมิ กินกาแฟตัวพี่น้อง เมื่อวานแม่ครัวลงเซียนคนใต้ไปแล้ว มื้อนี้แม่ชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาของเซียนคนใต้ เข้าโตกลับ ของแม่ชัยภูมิก็เข้าโตกลับ นี่ค่ะพี่น้อง ของเซียนคนใต้ 934 ของแม่ชัยภูมิ 569 มาจับคู่กันเป็นตัวใด ใช่ล่ะ เอามาจับคู่กันแล้ว เซียนคนใต้กับแม่ชัยภูมิเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขอจับมือกัน เพิ่นขอจับมือกัน เก้าคู่ 9 2 18 18 คู่นี่ 18 คู่นี่ เทิงกลับเด้อพี่น้องเด้อ ตรงมีแค่เก้าคู่ ถ้าตัวตรงเป็นแค่เก้าคู่ของเซียนคนใต้กับแม่ชัยภูมิที่จับมือกันเด้อพี่น้องเด้อ เก้าคู่ซื้อแต่ล่างบ่เสียหลาย มีกำไรเอเล่ 9 2 18 ลงทุน 1,800 มีกำไรอยู่ 5,000 กว่า แม่ครัวสิจับคู่ให้บาด แม่ครัวสิจับคู่ให้ ประกบ ชุดล่าง สองเซียนดัง เอา สองเซียนดังเด้อพี่น้องเด้อ ประกบชุดล่างสองเซียนดัง แม่ชัยภูมิ แม่ชัยภูมินี่ 8 9 2 เซียนคนใต้ เซียนคนใต้ตัวใดล่ะ 590 เอา สองเซียนดังเด้อพี่น้องเด้อ สองเซียนดัง หยัง 9 ซั่นดอก โอ้ย เฮ็ดผิดละพี่น้อง อันนี้ ข้ามไหม 95 ซั่นดอก เอาแน่ โอ้ย เขียนผิดละพี่น้อง เอาไหม เอาไหม เขียนผิดแล้ว เขียนผิดแล้ว ผิดดีดีที่แม่ครัวก็ได้ ผู้ลางคนก็หัวขวนแม่ครัวอยู่เด้ ประกบ ชุดล่าง 2 เซียนดัง แม่ชัยภูมิ เซียนคนใต้ หางเทื่อก็ฟ้าวอยู่เด้พี่น้อง ฟ้าวหยัง ย้านเวลาหลายเบิดหลาย ปฏิว่าเว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ 85 89 80 ซั่นดอก 95 99 นี่จั่งค่อยสิถืกบาดนี้ 90 25 29 20 ถืกแล้วพี่น้อง บัดจังได๋ก็ถืก อ่ะ ประกบกันพี่น้อง เอาอันนี้ออก นี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใบสถิติอยู่ในพี้แล้ว นี่คืองวดที่ผ่านมา เฮาประกบกัน แต่บัดนี้ <coughs> อย่าลืมกลับไว้นะเด้อพี่น้อง เพราะว่าเซียนคนใต้ว่าแผ่นดินไหวนี่ เลขมันตีลังกากลับนำอยู่ <laughs> เอา รอบนี้ แม่ชัยภูมิ 892 เซียนคนใต้ 590 จับกัน ประกบกัน สองเซียนดัง 85 89 80 95 99 90 25 29 20 อย่าลืมกลับไว้นะเด้อพี่น้องเด้อ แผ่นดินไหวเลขตีลังกา เอา รอบาดนี้ รอของไผ ผู้หวังดีหลักหน่วยสิมาตัวใดรอบนี้ เมื่อกี้นี่ของผู้หวังดีเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของผู้หวังดีจับหลักหน่วยได้ ที่นี่ แล้วก็เซียนป่าติ้วกับแม่ชัยภูมิกับเข้าคือกันพี่น้อง รอเบิ่งว่าตัวเลขสิชนกันบ่ เอาแคปหน้าจอซะก่อนพี่น้อง รอบนี้ ของเซียนคนใต้กับแม่ชัยภูมิประกบกันแล้ว ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง เอา สำหรับผู้กดไลค์กดแชร์ก็ให้ถืกเลขถืกเบอร์สุงวดสุงวดเด้อพี่น้อง ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ